สวัสดีค่ะ มาพบกับพันนะคะ นักกายภาพบำบัดค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพันก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง DOMS นะคะ หรือว่า Delay Onset Muscle Soreness นะคะ การปวดกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกายค่ะ ค่ะ ซึ่ง DOMS เนี่ยนะคะเกิดจากการออกกำลังกายนะคะ ที่หนักมากเกินไป หรือมีความถี่ที่มากเกินไปค่ะ จนกล้ามเนื้อของเรานะคะ มีการฉีกขาดเล็กๆน้อยๆภายในกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งอาการนี้นะคะจะอยู่ภายใน 1-3 วันหลังจากเราออกกำลังกายนะคะ ค่ะ การยืดกล้ามเนื้อนะคะ สามารถช่วยในการป้องกันการเกิดดอมได้ค่ะ เพราะว่าตัวกล้ามเนื้อของเรานะคะ เมื่อได้รับการยืดกล้ามเนื้อก่อนที่จะออกค่ะ หรือการ warm up อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการบอกให้กล้ามเนื้อรู้ว่าเขาจะต้องทำงานแล้วแบบนี้นะคะ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะ พอเราเอาไปออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ โอกาสการฉีกขาดค่ะ มันก็จะน้อยลงค่ะ แนะนำว่าควรยืดทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายนะคะ การยืดตอนก่อนออกกำลังกายค่ะ คือการ warm up บอกให้กล้ามเนื้อเตรียมพร้อม ส่วนการยืดหลังจากออกกำลังกายค่ะ คือการยืดแบบให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวค่ะ ซึ่งเวลามีการบาดเจ็บเกิดขึ้นหรือมีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเรายืดกล้ามเนื้อแล้วค่ะ พอกล้ามเนื้อมันคลาย การไหลเวียนเลือดบริเวณนั้นนะคะ ก็จะค่อนข้างดีค่ะ ค่ะพันก็จะอยากฝากนะคะ เกี่ยวกับการยืดกล้ามเนื้อไว้นะคะ เพราะว่าการยืดกล้ามเนื้อนะคะ มันจะเพิ่มความยืดหยุ่นใช่ไหมคะ ซึ่งความยืดหยุ่นนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ของการบาดเจ็บมากๆเลย ถ้าเกิดสมมติว่าความยืดหยุ่นไม่ดีเนี่ยค่ะ ทำให้การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากค่ะ ค่ะ ซึ่งการยืดกล้ามเนื้อนะคะ แบ่งออกเป็น2ชนิดเนาะ ก็คือแบบ dynamic นะคะ กับแบบ static ซึ่งแบบ dynamic นะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแบบเป็นจังหวะค่ะ เราจะยืดในตอนที่เราเริ่มออกกำลังกายนะคะ คือการ warm up เนาะ ส่วนแบบ static นะคะ คือการยืดค้างไว้ อันนี้นะคะ เราจะทำตอนที่ cool down นะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวค่ะ ค่ะ วันนี้พันก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ